สารคดีเชิงวิเคราะห์เจาะลึก Mitsubishi 8x8 Wheeled Infantry Combat Vehicle IAV Prototype เวอร์ชันประเทศไทยปี 2026 พร้อมเสียงบรรยายจริงจังและภาพกราฟิกประกอบ ในปี 2026 ประเทศไทยได้ก้าวหน้าอีกขั้นในด้านการพัฒนาและจัดหาเทคโนโลยีทางการทหาร ด้วยการเปิดตัวรถเกราะล้อยางรุ่นต้นแบบจากความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับญี่ปุ่น ภายใต้ชื่อ Mitsubishi 8x8 Wheeled Infantry Combat Vehicle หรือ IAV Prototype เวอร์ชันไทยรถเกราะล้อยางรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ ที่ต้องการทั้งความคล่องตัวความเร็ว และอำนาจการยิงที่ทันสมัยพร้อมศักยภาพในการปฏิบัติการทั้งในเขตเมืองและพื้นที่ห่างไกล รถเกราะ Mitsubishi 8x8 รุ่นนี้ไม่ได้เป็นแค่เพียงรถลำเลียงพลทั่วไป แต่ได้รับการออกแบบให้เป็นยานเกราะรบเต็มรูปแบบ รองรับภารกิจที่หลากหลาย เช่นการส่งกำลังพลการโจมตีสนับสนุนแนวหน้า หรือแม้กระทั่งภารกิจลาดตระเวนเชิงลึก ตัวรถใช้ระบบขับเคลื่อนล้อยาง 8x8 ซึ่งให้ความสามารถในการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วในสภาพภูมิประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถนนลาดยางพื้นที่ขรุขระหรือแม้กระทั่งการลุยน้ำในระดับหนึ่ง สิ่งที่น่าสนใจคือโครงสร้างตัวถังของรถได้รับการออกแบบให้มีระดับการป้องกันที่สูง ตัวถังใช้เหล็กกล้าเกรดพิเศษพร้อมเสริมแผ่นเกราะโมดูลาร์ที่สามารถเพิ่มหรือลดระดับเกราะได้ตามภารกิจ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือการป้องกันแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดและระเบิดแสวงเครื่องใต้ท้องรถ ซึ่งเป็นภัยคุกคามหลักในสงครามยุคใหม่ โดยเฉพาะในภารกิจรักษาสันติภาพ หรือการลาดตระเวนตามแนวชายแดน Mitsubishi 8x8 รุ่นต้นแบบนี้ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จรุ่นใหม่ที่มีกำลังมากกว่า 600 แรงม้า ให้ความเร็วสูงสุดประมาณ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและมีระยะปฏิบัติการใกล้ถึง 800 กิโลเมตร ด้วยถังน้ำมันเต็มความสามารถในการปีนเนินสูงถึง 60%และสามารถเอียงตัวได้ถึง 30%ทำให้เหมาะสมอย่างยิ่งกับภูมิประเทศในประเทศไทย ระบบอาวุธของรุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อความยืดหยุ่นสูง ติดตั้งป้อมปืนอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตรพร้อมปืนกลร่วมขนาด 7.62 มิลลิเมตรและมีจรวดต่อสู้รถถัง ATGM เป็นอุปกรณ์เสริมทำให้สามารถรับมือได้ทั้งภัยคุกคามจากทหารราบ และรถถังเบาหรือยานเกราะศัตรูในบางเวอร์ชันยังรองรับการติดตั้งปืนใหญ่อัตราจรขนาด 105 มิลลิเมตร ได้อีกด้วย ระบบควบคุมอาวุธเป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมกล้องตรวจจับกลางวันและกลางคืน กล้องอินฟราเรดและระบบเลเซอร์วัดระยะช่วยให้ทหารสามารถเล็งเป้าหมายได้แม่นยำยิ่งขึ้นในทุกสภาพอากาศและช่วงเวลา อีกทั้งยังสามารถควบคุมอาวุธจากภายในตัวรถอย่างปลอดภัย ภายในห้องโดยสารรองรับกำลังพลได้ถึง 11 นายรวมผู้บังคับการพลขับพลปืนและทหารราบ 8 นายพร้อมเบาะลดแรงกระแทกแบบกันแรงระเบิด และระบบปรับอากาศแบบพิเศษที่เหมาะกับภูมิอากาศร้อนชื้นของประเทศไทย รถยังติดตั้งระบบกรองอากาศและ NBC Nuclear Biological Chemical Protection เพื่อให้สามารถปฏิบัติการในพื้นที่อันตรายทางเคมีหรือกัมมันตรังสีได้ นอกจากนี้ยังมีระบบดิจิทัลภายในตัวรถ เช่นจอแสดงผลยุทธวิธีระบบนำทางด้วย GPS และระบบสื่อสารเข้ารหัสสามารถเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์กับศูนย์บัญชาการ หรือหน่วยรบอื่น ๆ ได้ทันทีช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการสั่งการและตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างทันท่วงที ในเวอร์ชั่นที่พัฒนาเพื่อประเทศไทย ยังมีการออกแบบระบบล้อยางแบบ run flat ซึ่งสามารถวิ่งต่อได้แม้จะถูกยิงยางแตก และยังสามารถเปลี่ยนโหมดการขับเคลื่อนได้อัตโนมัติจาก 8x8 เป็น 4x4 เพื่อประหยัดพลังงานในสภาพถนนเรียบ ระบบช่วงล่างแบบอิสระทุกล้อให้ความนุ่มนวลในการเดินทางไกล ลดแรงกระแทกและเพิ่มความมั่นคงในการเล็งยิงขณะเคลื่อนที่ รัฐบาลไทยให้ความสำคัญกับการพัฒนาร่วมกับพันธมิตร โดยโครงการนี้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นมายังอุตสาหกรรมในประเทศ เพื่อสร้างความมั่นคงด้านยุทโธปกรณ์และลดการพึ่งพาจากต่างชาติในระยะยาว นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการผลักดันยุทธศาสตร์ อุตสาหกรรมป้องกันประเทศแห่งชาติ โครงการ Mitsubishi 8x8 IAV Prototype รุ่นไทยนี้ยังอยู่ในช่วงการทดสอบและปรับปรุง โดยมีกำหนดการทดสอบสมรรถนะจริงในสภาพแวดล้อมต่างๆทั่วประเทศในช่วงกลางปี 2026 ก่อนจะเข้าสู่การผลิตจริงจำนวนมาก และประจำการในหน่วยรบหลักของกองทัพบกไทย ในด้านงบประมาณราคาต่อคันในเวอร์ชันต้นแบบนี้คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 90-120 ล้านบาทขึ้นอยู่กับการติดตั้งระบบต่างๆ และจำนวนการจัดหาโดยรัฐบาลตั้งเป้าให้มีการผลิตภายในประเทศมากกว่า 60% เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มการจ้างงานในอุตสาหกรรมภายในประเทศ สิ่งที่ทำให้ Mitsubishi 8x8 รุ่นนี้มีความพิเศษกว่ายานเกราะในกลุ่มเดียวกัน คือการออกแบบที่เน้นความยืดหยุ่นสูง สามารถปรับเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันต่างๆ ได้เช่นรถลำเลียงพล APC รถเกราะรบ IFV รถบัญชาการ รถพยาบาล รถซ่อมบำรุง หรือแม้กระทั่งรุ่นต่อต้านอากาศยานแบบเบา ซึ่งเป็นแนวคิดใหม่ของยุทโธปกรณ์ยุคต่อไป ความร่วมมือระหว่าง Mitsubishi Heavy Industry และกองทัพไทยยังมีแนวโน้มจะพัฒนาไปสู่ยานเกราะสายพานรุ่นใหม่ หรืออากาศยานไร้คนขับทางยุทธวิธีในอนาคตด้วย ทำให้การลงทุนในโครงการนี้ไม่ใช่เพียงแค่การจัดหายานพาหนะ แต่เป็นการวางรากฐานทางเทคโนโลยีด้านความมั่นคงของประเทศ หากโครงการนี้สำเร็จและผ่านการทดสอบอย่างครบถ้วน Mitsubishi 8x8 IAV รุ่นไทยอาจกลายเป็นหัวใจหลักของยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศ และอาจมีศักยภาพในการส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งกำลังต้องการยานเกราะคุณภาพสูง ราคาคุ้มค่าและสามารถผลิตในภูมิภาคได้ สำหรับประเทศไทยการมีอุตสาหกรรมยุทโธปกรณ์ที่เข้มแข็ง ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของความมั่นคง แต่ยังเป็นโอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจ การถ่ายทอดเทคโนโลยี และการสร้างความเชื่อมั่นในเวทีนานาชาติ Mitsubishi 8x8 Wheeled Infantry Combat Vehicle จึงไม่ใช่เพียงแค่รถเกราะต้นแบบ แต่เป็นสัญลักษณ์ของอนาคตแห่งกองทัพไทย และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Mitsubishi 8x8 Wheeled Infantry Combat Vehicle IAV Prototype เวอร์ชันประเทศไทยปี 2026 หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารทางการทหารที่น่าสนใจจากช่องของเรา ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ จบวิดีโอ